สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีคุณพี่นะท่านหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะอยากให้ผมรีวิวแล้วก็ อัปเดตราคานะฮะสำหรับ Honda Wave 125 สีแดงใหม่ปี 2024 นะครับ วันนี้มีรถเข้ามา 1 คันนะครับคันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับ คันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ คันนี้รถผลิตวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะฮะส่วนวันนี้วันที่ 21 พฤษภานะฮะ 2567 นะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะฮะ Honda Wave 125 ล้อแม็กตัวสีแดงให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงปี 2024 นะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ถ้าเป็นตัว 2023 นะฮะสีแดงนะฮะสีแดงเข้มตรงนี้ก็จะเป็น สีแดงด้านนะฮะส่วนตรงสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ ถ้าตัว 2023 นี้จะเป็นแดงเทานะฮะแต่ว่าตัว 2024 จดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะมีสีแดงด้านนะฮะสีแดงนี้จะออกสีแดงออกส้มๆนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ตัวเดียวกับ Honda PCX 160 ตัว ABS ปี 2023 นะฮะ แล้วก็จะมีสีแดงเข้มนะฮะแดงตัวนี้จะเป็นแดง 2023 นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนนะฮะสีแดงจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน สีแดงนี้สวยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับเนี่ย สีแดงตัวนี้ไม่เงานะครับนี่ฮะออกแดงด้านๆนะฮะ สำหรับสีด้านนี่มีมาทั้งหมดอยู่2สีนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีเทานะฮะ ส่วนสีเงานะฮะก็จะมีสีขาวน้ำเงินนะครับกับ สีดำแดงตัวนี้นะครับ นี่ฮะ แต่ว่าสีแดงนะฮะคันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอัปเดตราคาให้หน่อยแล้วก็รีวิวสีแดงให้หน่อยนะครับวันนี้รถมาถึงก็เลยจัดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่นะครับแล้วก็ราคาล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนพฤษภานะฮะ2567 นะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับผมนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะที่ลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะฮะของเราขายอยู่ที่ 58,500 นะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย 58,500 เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ อันนี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ แล้วก็ทำพรบให้นะครับผมนะ ครั้งแรกจดทะเบียนก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะฮะเพราะว่าร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 58,500 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะสีแดงใหม่นะครับนี่ฮะ สีแดงด้านนะครับตัดด้วยสีแดงเงานะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกใช้ของวีระเบอร์นะฮะ ตัวนี้สีแดงนี่คนละตัวกับตัวล้อซี่ลวดนะฮะเพราะว่าล้อซี่ลวดทำมาทั้งหมดอยู่2สีนะฮะก็จะมีสีแดงนะฮะกับสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าล้อซี่ลวดนี่จะเป็นสีแดงเงานะฮะ แต่ว่าล้อแม็กนี่จะเป็นสีแดงด้านนะฮะตัดด้วยสีแดงเงานะฮะแต่ว่าสีแดงตัวนี้ก็คนละตัวกับตัวล้อซี่ลวดนะฮะสีแดงนี้จะเข้มกว่านะครับนี่ฮะ สีแดงใหม่ล่าสุดปี 2024 นะฮะเพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะ ส่วนตัวผมก็ว่าสวยดีนะฮะก็จะเป็นสีแดงด้านนะฮะตัดด้วยสีแดงเงานะครับ เข้ากันอยู่นะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยมากนะครับเพราะว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะแกกำลังมองหานะฮะเวฟ125 ตัวสีแดงนะครับ ก็เลยให้อัปเดตราคาให้นะครับแต่ว่า คุณพี่นะฮะไม่ได้อยู่บุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ เพราะว่าราคาแต่ละพื้นที่นี่อาจจะไม่เท่ากันนะครับผมนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่าที่ผมลงนะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านะครับ ถ้าไปสอบถามแล้วตรงไหนถูกกว่านะซื้อเลยก็ได้นะครับหรือว่าไปสอบถามแล้วราคาแพงกว่านี้นะมาซื้อกับผมก็ได้นะครับผมนะ ถ้าอยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมาซื้อที่นี่ได้นะครับของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะเงินสดก็จ่าย 58,500 บาทนะฮะ ส่วนเงินผ่อนนะคนในพื้นที่นะออกได้นะครับผมนะแต่ว่าคนนอกพื้นที่นะฮะเราขายให้นะแต่ว่าขายในราคาเงินสดนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะฮะไฟหน้า LED ไฟท้าย LED นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับนี่ฮะใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะผลิตวันที่ 17 พฤษภานะ 2567 นะส่วนวันนี้วันที่ 21 นะฮะก็ ผลิตได้ 4 วันนะครับ คันนี้ยังไม่มีลูกค้าจองนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะก็คือเติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ คันนี้รถเพิ่งมาถึงนะฮะยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 57,400 นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเรานะขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ระบบไมค์นี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะระบบไมค์ตัวใหม่นะฮะไมค์ดิจิตอลสวยมากนะครับผมนะตัวท็อปก็จะมีสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับผมนะฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผมนะฮะ ตะกร้าหน้าของเราขายอยู่ที่371 บาทนะครับส่วนกันลาย161 บาทนะครับส่วนราคารถ 58,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาได้นะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบ ยางใหญ่ๆนี่ฮะ ข้างหลังนี่ใหญ่มากนะฮะ 80/90 นะฮะขอบ17 นิ้วนะครับนี่ฮะ ขนาดยางนะครับผมนะ 2.75 นะฮะยางนอกใช้ของ V-Rubber นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับยังไม่เป็นเรเดียนนะครับผมนะฮะ สีก็สวยนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีแดงนะฮะที่เป็นสีด้านแล้วก็สีเทาที่เป็นสีด้านนะครับสีเงาก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับกับสีดำแดงนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับผมนะ ทั้ง4สีนะฮะร้านเราขายราคาเท่ากันนะฮะเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับนี่ฮะข้างหน้าเขาสวยนะครับนี่ฮะ ไฟหน้า LED นะฮะแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ สีแดงใหม่สวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมนะแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ